Tomboy Look at you น้ำหมอกกระจักกันนะ안녕하세요สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop นะครับ ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ k-pop นะครับ อย่างที่เราได้มีการพูดไปในต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ ทุกคนคิดว่าเราจะมาพูดถึงวงอะไรกัน เป็นวงไหนไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าในตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงเย็นของประเทศไทย นั่นก็คือ หกโมงเย็นของเกาหลี G-IDLE นะครับได้มีการปล่อยเพลง Tomboy ออกมาสู่สายตาชาวโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้ และในตอนนี้เองนะครับก็เป็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่ นาทีหรือว่า สี่โมงสี่สิบสี่ นาทีนั่นเอง เราก็ได้มีการอัดคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับ G-IDLE กับเพลง Tomboy นั้นในตอนนี้กำลังขึ้นเทรนด์ Twitter เลย โดยมียอดรีไปทั้งหมดเนี่ย ห้าหมื่น กว่ารีทวิตนะครับ หลังจากที่ปล่อยเพลง Tomboy มานะครับ แฟนๆ และว่าเหล่า Neverland นั้นเนี่ยก็ดีใจแล้วก็ฮือฮากันมากๆเลย เพราะว่าทุกคนนั้นเนี่ยก็รอเวลาที่ G-IDLE จะได้มีการ comeback มาอย่างยาวนานมากๆนะครับ และหลังจากที่ประกาศการ comeback Tomboy มาเนี่ยเหล่า Neverland ทุกคนเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันมากๆเลยให้ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ และวันนี้นะครับเพลง Tomboy ก็ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเองนั้นก็ได้เข้าไปดูเข้าไปฟังเพลงเข้าไปดู เอ็ม วี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ อยากจะบอกเลยว่าเพลงนี้นั้นเนี่ยเราชอบมากๆ เป็นเพลงที่มีความโกอินเตอร์มากๆเลยนะครับของ G-IDLE ซึ่งก็มีแนวเพลงที่แตกต่างไปจากเพลงก่อนๆมากๆเลย แถมเพลงนี้นะครับยังมีการเรียบเรียงเพลงที่ดีมากๆเลย เราชอบการใส่แต่ละท่อนแต่ละท่วงทำนองในเพลงนี้มากๆเลย โดยเพลงนี้เนี่ยก็จะเริ่มต้นมาด้วยรถยนต์คันเดิมที่อูกีแล้วก็ชูวานั้นขับเข้ามานะครับ หลังจากที่เปิดประตูออกมาสมาชิกทุกคนนั้นก็เดินไปที่กระโปรงท้ายรถ แล้วก็เปิดประตูเพื่อเช็คดูอะไรบางอย่างก่อนที่จะปิดประตูลงไปและและเปิดเพลงมาด้วยท่อนของมินนี่ที่ร้องว่า look at you ที่เราได้มีการลองไปในตอนแรกของคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งซีนเปิดของมินนี่เนี่ยเราก็ชอบมากๆเลย เป็นซีนที่ทำให้เราเนี่ยอยากติดตามต่อนะครับว่าหลังจากนี้ไปจะมีอะไรเด็ดๆออกมาหรือเปล่า และก็มีซีนเด็ดๆต่อจากมินนี่ออกมาด้วยนะครับ นั่นก็คือซีนของโซยอนที่เปิดมาได้ปังอลังการมากๆเลยกับท่อนที่โซยอนร้องว่า Why are you crack boy นะครับ ขอบอกเลยว่าแต่ละท่อนที่ต่อกันของสมาชิกแต่ละคนนั้นเนี่ยทำมาดีมากๆนะครับ เป็นการวางแผนมาที่ดีมากๆเลย แต่ละคนนะครับส่งต่อท่อนแต่ละท่อนเนี่ยได้ดีมากๆเลย แล้วก็เชื่อมโยงเสียงกันได้ดีสุดๆ พอมาถึงท่อน pre-hook เนี่ยก็เป็นมิยอนแล้วก็อูกีนะครับที่รับหน้าที่ในการร้องเพลงนี้ และก็ต่อด้วยท่อนฮุกที่เรานั้นได้ฟังมาแล้วในตัว teaser นะครับที่ร้องว่า I'm a the Tomboy นั่นเอง ซึ่งในเพลงนี้นะครับ อย่างหนึ่งเลยที่เซอร์ไพรส์เหล่า Neverland มากๆเลยนั่นก็คือน้องชูวานะครับที่มีท่อนร้องเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ชูวานั้นนะครับได้รับหน้าที่ร้องท่อน pre-hook ซึ่งเป็นอะไรที่เด็ดม มากๆเลยแฟนๆเนี่ยก็ออกมาชื่นชมชูฮวากันมากๆเลยนะครับกับการรับหน้าที่ร้องท่อนนี้ของเธอแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีซีนเต้นเด่นๆเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นว่าชูฮวานั้นสุดท้ายแล้วเธอได้รับหน้าที่เป็น main dance ของวงหรือเปล่าหรือว่าในเพลงนี้นั้นชูฮวาได้ทำหน้าที่ในการเต้นเนี่ยมากขนาดไหนนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดู performance อีกทีหนึ่งนะครับว่าชูฮวานั้นเนี่ยจะมายืนตำแหน่งไหนในตอนเต้น break dance นะครับเราขอพูดถึงตัววิดีโอกันบ้างนะครับในตัววิดีโอนี้ได้มีการเล่าเรื่องราวได้ดีมากๆเลยดูเหมือนว่าสาวๆนั้นเนี่ยจะไปจับตัวใครมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ยัดไว้ในกระเป๋าเพราะว่ามันจะมีอยู่หนึ่งซีนที่กระเป๋านั้นเนี่ยดูดิ้นๆอยู่แต่ว่าโดนมิยอนเนี่ยเหยียบไว้นะครับและในตัววิดีโอนี้ก็ดูเหมือนว่าสาวๆทั้งห้าคนนั้นกำลังจะพยายามทำอะไรบางอย่างอยู่อย่าง part แรปของโซยอนนะครับในตัว เอ็ม วี เนี่ยก็ได้มีการหยิบเอาตุ๊กตาบาร์บี้ผู้ชายที่เป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่มของบาร์บี้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับเข้าไปวางไว้ในเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นจนแหลกกลายเป็นน้ำเลยและก็ยังมีอีกซีนหนึ่งที่เหล่าตุ๊กตาบาร์บี้ที่เป็นตัวแทนของสมาชิกแต่ละคนนั้นนำตุ๊กตาบาร์บี้ผู้ชายนะครับไปผูกไว้กับบอลลูนหรือว่าผูกไว้กับลูกโป่งลอยฟ้าแล้วก็ปล่อยให้ลอยขึ้นไปซึ่งก็จะไปจบอยู่ในตัวท้าย เอ็ม วี นะครับที่สาวๆนั้นนั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วก็กำลังดูภาพยนตร์เรื่องนึงที่เป็นตุ๊กตาบาร์บี้ลอยขึ้นฟ้าไปสุดท้ายลูกโป่งก็แตกลงมานะครับหรือว่าผู้ชายที่เป็นตุ๊กตาบาร์บี้คนนี้ในชีวิตจริงเขาคือคนที่สาวๆนั้นไปจับมาไว้ในกระเป๋าหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับใครเนี่ยที่ดู เอ็ม วี นี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงคิดวิเคราะห์หรือว่าสามารถจับส่วนไหนส่วนหนึ่งมาประกบติดต่อกันและเป็นเรื่องเป็นราวได้ก็มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับส่วนอีกฉากหนึ่งที่เราได้สังเกตเห็นใน เอ็ม วี นี้นะครับนั่นก็คือในฉากที่สาวๆนั้นเปิดกระโปรงท้ายรถขึ้นมานะครับแล้วก็มีลูกโป่งเนี่ยลอยออกมาจากกระโปรงท้ายรถซึ่งเราเนี่ยก็นับลูกโป่งได้นะครับมันมีอยู่ทั้งหมดหกใบที่ลอยขึ้นฟ้าไปก่อนในส่วนนี้เองอาจจะสื่อถึงซูจินและก็สมาชิกคนอื่นๆที่มาด้วยกันหกคนในตอนแรกนะครับแล้วก็เดินทางกันต่อไปด้วยสมาชิกหกคนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จบลงนะครับเพราะว่าลูกโป่งเนี่ยก็ลอยขึ้นฟ้าไปแล้วในตอนนี้เนี่ยสมาชิกก็มีเพียงแค่ห้าคนที่ยังอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับอาจจะเป็นกิมมิคหรือว่านัยยะอะไรบางอย่างที่ (G)I-DLE นั้นกำลังสื่อให้แฟนๆได้เห็นผ่านตัว เอ็ม วี ตัวนี้ก็เป็นได้นะครับและก็ยังมีอีกหนึ่งซีนนะครับที่โซยอนนั้นเนี่ยเธอได้มีการนำสเปรย์มาพ่นลงไปที่กล้องนะครับแล้วก็ตัดภาพไปที่คำว่า G Idle ที่เป็นสเปรย์พ่นอยู่ตรงผนังนะครับตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าโซยอนเธอเป็นคนขีดฆ่าตัว G ออกไปเองนะครับแล้วก็เหลือเพียงแค่คำว่า Idol ส่วนคำว่า The Queen ที่อยู่ข้างใต้ Idol นั้นเนี่ยก็ถูกขีดฆ่าไปด้วยเช่นกันตรงนี้อาจจะสื่อถึงว่าในตอนนี้ G Idle นั้นไม่ได้เป็น G Idle แบบเดิมแล้วตอนนี้ (G)I-DLE กลับมาใหม่อีกครั้งกับสมาชิกจำนวนใหม่นะครับที่มีเพียงแค่ห้าคนหลังจากนี้ไปทุกคนก็จะพบเจอกับ G Idle ที่มีสมาชิกเพียงแค่ห้าคนนะครับแต่หากว่าใครเนี่ยจับใจความได้เป็นแบบอื่นหรือว่าคิดวิเคราะห์ได้เป็นแบบอื่นก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับทุกคนสำหรับตัว เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยเราชอบมากๆจริงๆและเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ดีมากๆของ G Idle อีกหนึ่งเพลงเลยนะครับมีความโกอินเตอร์ขึ้นมากๆท่วงทำนองเพลงต่างๆเนี่ยก็ลงตัวกันมากๆเลยโดยเฉพาะท่อนลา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 นะครับที่ตัดภาพไปใน เอ็ม วี ไปเป็นตุ๊กตาบาร์บี้โยกหัวไปโยกหัวมาเนี่ยตรงนี้เราชอบมากๆมันมีความหลอนมีความ dark ตามสไตล์ของ G Idle นะครับแถมยังเป็นการเล่าเรื่องที่แปลกม มากๆในวงเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยเราแทบจะไม่ค่อยเห็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงไหนที่ทำ เอ็ม วี แบบนี้ทำแนวเพลงแบบนี้เลยนะครับ G-IDLE เนี่ยเซอร์ไพรส์เรามากๆเลยกับการ comeback ครั้งนี้ ถือว่าเป็นการ comeback ที่สมมงแล้วก็สมกับการรอคอยของเรามากๆเลยนะครับซึ่งเราเนี่ยก็เป็น Neverland คนหนึ่งติดตาม G-IDLE มาตั้งแต่เดบิวต์นะครับการกลับมาครั้งนี้เราดีใจมากๆเลย แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆกับหลายๆ อย่างที่ G-IDLE นั้นนำมาเสิร์ฟให้กับแฟนๆนะครับใครที่ติดตามการ comeback ครั้งนี้ของ G-IDLE อยู่มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใครรู้สึกยังไงกับการฟังเพลงแล้วก็ดู เอ็ม วี Tomboy นี้อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้นะครับชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนหรือว่าชอบส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าชอบเพลงเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าดู เอ็ม วี ฉากไหนแล้วรู้สึกยังไง สามารถจับสังเกตอะไรได้เนี่ยก็มาร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอติดตามกันนะครับว่าการขึ้น stage โปรโมทเพลงนี้ของ (G)I-DLE นั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง Tomboy นี้จะดีไหมนะครับแล้วก็กระแสในเกาหลีเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างรวมไปถึงกระแสจากอินเตอร์ด้วย ถ้าหากว่ามีอะไรคืบหน้าหรือว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับการ comeback ครั้งนี้ของ G-IDLE ในเพลง Tomboy นะครับเราจะรีบนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้กับทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็ support สาวๆ G-IDLE ทั้ง ห้า คนด้วยนะครับในการ comeback ครั้งนี้มาคอยเป็นกำลังใจให้กับสาวๆในการโปรโมทเพลง Tomboy กันต่อไปนะครับรวมไปถึงมาคอยเป็นกำลังใจให้กับซูจินอีกหนึ่งสมาชิกจาก G-IDLE ถึงแม้ว่าตอนนี้จะออกจากวงแล้วก็ค่ายไปแล้วนะครับแต่ยังไงซูจินนั้นเนี่ยก็ยังคงเป็นหนึ่งในสมาชิกจาก G-IDLE เสมอ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับซูจินในการเริ่มเดินทางเส้นใหม่ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับจะต้องขอตัวไปปั่นวิวแล้วก็ไปฟังเพลง Tomboy รวมไปถึงไป stream เพลงอื่นๆในอัลบั้มใน I Never Die ต่อก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมไป stream เพลงให้กับ Tomboy แล้วก็เพลงอื่นๆในอัลบั้มของ I Never Die ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับไอดอลมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคน สวัสดีครับ Yeah, I'm a bit tomboy 안녕.